สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คำแรกนี่ก็พอกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามหมู่พวกเด้อมื้อนี้ บ่ค่อยได้มาหากันจักเทื่อ ตั้งแต่เช้าเป็น ผู้นำหมู่บ้าน
ว่าลางเทื่อเป็น
ผู้นำทางท้องถิ่น
2-3 เดือนก็บ่เห็นหน้ากันเด้ดิ
<laughs> แต่เลิกล่าจากวงการ การเมืองท้องถิ่นแล้ว บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อมื้อนี้ได้มีโอกาสก็เลยแวะมาหาเพิ่น โอ้โดนๆมาพ้อกันเทื่อหนึง เพิ่นละมีงัวงามตัวนี่แหม
จังว่าซ้ำนี่ล่ะผู้ใดก็ท่วง
ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน นี่เจ้าของเพิ่น ปัญญาฟาร์ม
เลี้ยงงัวมีแต่ส้มเด้อพี่น้อง้เอ้ย
<laughs> โอ <laughs> เป็นไงล่ะหมอ ราคาซุมื้อนี่
รา
ขึ้นให้ลงให้อยู่ตัว
คาลอยๆอยู่
ลอยๆอยู่ติ
ลอยๆอยู่
โอ
บ่ทันได้ไปซ้ายไปขวาดอกราคา
้
จักว่าคันสิขายเดี๋ยวนี้ก็คือไปบ่รอด
จักเดือนเราก็ให้ตัวนั่นๆๆอีนางหน่อย
ที่นั่งหน่อยได้9 เดือน
9 เดือน โอ้งัว9 เดือนเนาะ
โต เทิกน้อยตัวนั้นได้5 เดือน
หนังหนาขาใหญ่
ส่งๆมีพ่อเบิ่งดอก
บักน้อยเด้บักน้อยเราลด
บักน้อยได้5 เดือนแล้ว
5 เดือนเต็นอันนี้ได้9
อันนี้ได้9
โอ้
แต่บ่ห่วงน้ำหมูดอกกินข้าวเดียวก็นอนเพิ่นน่ะ
อันงัวตัวนี้นี่ตัวมาตะน้องแอกติตัวแม่มันนี่
เอามาน้องแอกปูนี่
เอ้เล็บ
แม่ นวลกับแม่แดงนี่
เล่50เนี่ย เก็บไม่เลือดเล่อยู่ตัวนี้
จังว่าลูกมันก็ได้สอดไปทั้งพอนำ
ให้ลูกงามอยู่นี่ พอเขาเจ้างัวเขาเจ้ามันพันไหนเนาะนี่เนาะ
งัวเพิ่นมันออกจาก สอดมันนะ
บั่นบ่เพราะมันแดงเนาะ
สอดมัน
โอ้มันให้มันส่งลูกทั้งพ่อตัวนี้
มันไปทั้งพอหลายตัวอยู่
เนี่ยลูกมัน งัว9 เดือน
บ่ต้องตื่นลูกบ่ต้องตื่นบ่ต้องตื่น
โอ้ยพอมาส้มความงามเสือดอกลูกเอ้ย
บ่ต้องตื่นบ่ต้องตื่นลูก
เพื่อนน่ะว่าแต่เอื้อนซื้อ <laughs> ย่างเร็วๆมาโลดสร้างเป็นตาซักแต่เพิ่นนี่
กล้อง มากล้องเพิ่นนี่มากล้อง
เขาแกเขากล้องหมูลูก
พูนเอ้ยพูนเอ้ยพูน
โอ้เพิ่นซื้อคุณบ่
พูน
นางค
ลักออกเอาเองบ่มีผู้เห็น
ุณ คำคุณ ยุ่งสิละหมอเอ้ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำโคก
อยู่น้ำไห้น้ำหน้าจังหวัดเฮาตัด
น้ำปลาจังซี่ล่ะเฮ็ดเกษตรกะ
คิดเบิ่งจังหนึ่งก็ดี
ผสมผสาน ฮะ
คิดเบิ่งจังหนึ่งก็ดีคิดเบิ่งจังหนึ่งเฮาก็ตัดมุมแคบกับของ
เนาะ
เวลาเป็นการเป็นงานในบ้านโอกาสก็ไปซุ่มแซวเฮามันหน่อย
อิสระเสรีภาพ บ่ต้องยุ่งเกี่ยวการบ้านการเมืองวุ่นวายคือเก่าเฮา หาอยากหากินไป โอ้นี่แหละครับคอกงัวเพิ่นก็ได้
<coughs> เริ่มไหม้แล้วพี่น้อง
คอกคั่ว คอกกันงัว อดีตท่านสอบต.ปัญญานี่เพิ่นออกมาเฮ็ดเกษตร
มือใหม่ทดสอบ
ผสมผสาน เลี้ยงงัว ลงเกษตรคือกันกับลุงอ้วนนี่ล่ะ นี่ทางเขาหน้าเพิ่น ทางเขาหน้าอยู่หัวอยู่สวน เพิ่นมาเฮ็ดฟาร์มงัวอยู่หน้า
ฟาร์มก็บ่ ถาวรดอกฟาร์มก็ได้
โอ
ทดสอบ้ไปเรื่อยๆซะกัน
เอาค่อยเป็นค่อยไป ตัวเขาก็เลี้ยงได้จักปีหรือสองหรือสาม
ได้ กรกฎานี่ก็2 ปี
2 ปีเนาะ
ได้ปีกว่าแล้วเด้อ
ปีหน้าก็สิ มี6-7 ตัว ว่าแม่ซี่ตัวนี้
ถ้าแม่นั่นบ่ตัวถ้าแม่นั่นบ่ตัวก็สิออก3มัน
มูนี่ทับเบิดทุกตัวแล้วบ่นี่
เบิดแล้วอันนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้ว
เขาว่าแม่ใหญ่นั่นเป็นแม่ นางอันนี้นางคูนนี้
โอ้ยแม่สาวแล้ว
ตัวไปได้ยาใส่ไหมมัน
เฮาไปเอาบันทอนพุ่นเอ้ย
โอ้ โทษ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 บ่ธรรมดาตัวนี้เดินทางไกลตัวนี้
ออกพุ่นแล้วทั้งสะพานปูนออกแกงไปใส่พุ่นแล้วอย่าตื่นลูกอย่าตื่นอย่าตื่น
ตั้งตำบลคุณตัวนี้ ไปลูกหลานมาพอเบิ่งหญ้าซื้อดอกลูกเอ้ย
มันบ่ค่อยกินเด้อบัดนี้เฮาตัดมาจากปุ๋ยจากหญ้าหวายแก่เนาะ
โอ้หญ้าตัด ตัวไปตัดน้ำถ้ำบ่
ให้ว่า อยู่ข้างหน้า
หน้าปังเขาเจ้าบ่
หน้าเกียนทองหน้ายายดาวฝากบ้านลุงแท่ง เขาก็เลยตัดมา
มันอยู่กับคนเลี้ยงเด้อเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ออกหันกับยอดอ้อยแล้ว
อันนั้น ตัวนั้นเพิ่น ตัวใหญ่นั่นเพิ่นซื้อมาแปรคือไผหญ้านี่ล่ะนะ งัวโค้ง ผู้ใดก็ว่าพี่บ้าซื้องัวว่าซั่นคนบ่เคยเลี้ยงงัวซื้องัวมาเลี้ยงว่าซั่น มาเบิ่งเดี๋ยวนี้นะ คนละอย่างเลย เนื้อหนังมังสา
เจ้าของเพิ่นว่าถ้าเลี้ยงอ้วนนี่สงกรานต์มาซื้อให้30ว่าซั่นเด้ปีสงกรานต์ปีที่แล้ว
ผู้ใดสิขาย30
บัดนี้เดี๋ยวนี้45บ่ทันได้ยินเลย <laughs> มาบวกกับทองนี่45บ่ทันได้ยิน
พวกน่ะซื้อหนึ่งได้สอง นี่แหละครับ ผลงานของเพิ่นเลี้ยงงัว นี่เขาเอิ้นว่างัวสมบูรณ์ ขนเป็นมันเลย ซื้อมาว่ามันแปรปันไผ่หญ้าผู้ใดก็ท้วงว่าผู้บ่เคยเลี้ยงงัว เป็นบ้าซื้องัวจ่อยมาว่าซั่น บัดนี้นะโอ้ยคนละเรื่องเลย เบิ่งหุ่นเพิ่นดูพุ่น หลังเปวานแผ่นแป้น นี่ก็คือ ลักษณะของงัวสมบูรณ์
ตัวนี้ผสมหลอดต่ำสุด
ฮะ
ผสมหลอดต่ำสุด หมอเอ็นไม่เห็นไหน300
ตัวไหน พี่แดงตัวกลาง
ที่แดงไง
แดงไง
ผสมหลอด300เอาหลอดต่ำสุด
โอ้บักบะมันแดง
แม่ไม่เลยว่าท่านได้กล้า ตัวนี้เอาสติงเล่ใส่นี่ได้4 เดือนแล้วมาขึ้นอีกไหม
แม่มันใหญ่แม่นสมบูรณ์มันก็สิสมบูรณ์นำแม่มันแหละ
เพราะว่าถ้าแม่มันสมบูรณ์มันต้องให้ลูกถ้ามันให้ลูกงาม
มันต้อง โอ้ไผแก่อ้อยขนอ้อยเนาะ
โอ้บักคำบ่
อ้อยก็แพงเด้อ้อยก็ได้ทั้งอ้อยทั้งมัน โอ้ยเพิ่นละเลยทั้งการบ้านการเมือง ทั้งด้านการเป็นผู้นำ ที่ก็เป็น สมาชิก นำกันละ
ไก่กับหมากินเบิดเด้เฮาเลี้ยงไก่บ่ได้เด้
เพิ่นก็ ปล่อยว่างทั้งการบ้านการเมืองคือลุงอ้วนละ ก็บ่ได้ปล่อยว่างไปเบิดดอกว่า ก็เขาไปเบิ่งแยงนำบ้านนำเมืองเพิ่นนี่ดอกเป็นบางครั้ง <laughs>
การเป็นอยู่กับซ้ำนี่ล่ะ
นี่แหละเพิ่นออกมาเฮ็ด เกษตรคือกันล่ะกับลุงอ้วน
บ่มีน้ำหดหญ้า เฮาคร้านหิวน้ำ
ไฟแสงสว่างตัวใส่ใส่นี่
ตาย นั่นเด้
ฮะ
นั่นที่ดีเด้
พลังงานนั่นวะ ไฟแว่ยืน
เออ
แต่ว่าตัวใส่น้ำเป็นไหนอันเอาตัวใดปั้นบ่นี่
น้ำนี่ใส่ เอาตั้งแต่ขึ้นมาไว้เฉพาะถ้าน้ำกินใส่
โอ้ในสานี่บ่
น้ำสา น้ำกินน้ำใส่ทั้งที่เอามาจากในบ้าน
เรื่องของไก่ตี ไอ้ไก่ตีมาใส่ไหน
ไก่กับไก่ไอ้ลาดเท่านี้ละ
บ่
ไก่
โอ
มาตีมัน้ตาบอดข้างนึงแล้ว
ว่ามันเลี้ยงไก่ตี ออกสังเวียนเที่ยวไปสนุก
ช่วงนึงไก่เท่าไหร่
ลงสนามเที่ยวไป
หมากินบัดนี้หมากินกัน
เอาเฮ็ดไปหมอ เสียน้ำโคกน้ำปลาอยู่น้ำไห้น้ำมาอย่างสิแล้ว โอ้เฟี้ยมันก็กักตุนไว้หลายตัวคนขยัน
เอาเฟืองไว้ปีที่แล้วบ่พอกินเลย
เขาว่าพี่บ้าเลี้ยงงัวซื้อแต่งัวจ้อยมาล่มพัดก็สิล่มว่าซั่น
วางงัวหน่อย
เบิ่งบัดนี้ล่ะโอ้คนละอย่างตัวมันงัวจ้อยอยู่ไสว่าซั่นดอก
จับบ่ได้เลยเอามาที่แรก ซูนบ่ได้เลย
มันอยู่กับคนเลี้ยงเนาะ
ไปซื้อจาก คอกเพิ่นเดี๋ยวเสียขันคอกมา เดี๋ยวมาส่งเบิดคอก
คันเฮาจับเฮาเกาเฮาจับเฮาบายดูๆมันก็นั่นดอกงัว
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิบายได้เนี่ยแต่บ่ทันสนิทปานใด แต่เข้าเพิ่นก็จะเข่งแล้วล่ะแต่
ปีกายเป็นไงคือผ่านวิกฤตมาได้ในเป็นจังไดเนี่ย <laughs> ต้นกล้วยเบิดจักทงจักโคก
โอ้ ให้ว่าหาต้นกล้วย ลงน้ำแถวพุ่นล่ะหน้าถ้ำหญ้าไส้ก็เอา
โอ้งัวแม่นี่อ้วนหลายจนว่า ย่าง สิลากเว้ย
นี่แหละก็เฮาสิบ่ทันได้ปล่อยไปเลี้ยงทางอื่น แม่นี่ไปบ่ทันหมู่เลยต้นสัตว์
มันอ้วนหลายมัน <laughs> เทิงมีลูก ตัวหัวอาหารนี่มันกินซั่นบ่
บ่มีหัวอาหารจักเที่ย
โอ้กินแต่ยากินแต่ยาบำรุง
กินหญ้า
ยาบำรุงยาฆ่าพยาธิ
ต้นกล้วย
เพิ่นนี่ก็โอ้ มึงดูเนื้อหนังมังสังเพิ่น
หาลางเที่ยเฮาก็เอา มาฉีดทั้ง ผิวหนังน้ำตัว ฉีดน้ำขนน้ำ
ให้มันช่วงอันงัวแล่นๆมั่ง 2-3 ปีขึ้นหลัง โอ้ยเงินแสนกว่า 200,000 นี่สบายเลยตัว
ช่วงเฮาเอามามันงัวดีดอยู่เนาะ จังว่าผู้ใดก็มาเห็นมาทวงตัวนี้ล่ะเนี่ย
ความละ 5-6 หมื่นนี่สบายเลยนี่
ผู้ใดก็มาทวงตัวนี้อย่าปล่อยได้เนี่ยว่าซั่นเนี่ย
มึงดูโอ้ยเพิ่นนี่ว่าอยากเข้ากล้อง <laughs> มา พอจะเอาลงกล้องให้ทั่วประเทศได้เด้ บ่ว่าแต่ทั่วประเทศ <coughs> ต่างประเทศ
ฮอดเมืองนอกพุ่น
เอ้ยในประเทศต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนา
จังว่าเฮ็ดเล่นไปลองเบิ่ง
พ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดทำงานต่างประเทศก็ได้ก็เพิ่นก็รับชมรับเบิ่งคือกัน
ลุงบัตรซื้อน้ำยายหนูมานั่น60นั่นโอ้ย
ว่าน่ะเพิ่นนึงย่างมาแล้วเพิ่น
จ้อยเดี๋ยวนี้บ่ได้ลูกอีกเลยนะ
เป็นไดน้อพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว มีงัวงามงัวใหญ่จังซี่บ่เนาะ ว่าน่ะงัว 5-6 เดือน แต่ละตัวหลังวานแผ่นแป้น
มันบ่ได้ย่างเนาะมันบ่ได้ย่างไกล บางหนึ่งนี่ปล่อยเลี้ยงตลอดละมาขังบางอาทิตย์หนึงนี่ปล่อยบ่ตายมันยากผู้เดียวก็เลย
ทุนเฮาหน่อย ทุนเฮาหน่อยเฮาก็หางัวโค้งสิล่ะพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงมาขุนเอา เบิ่ง หมอยา เพิ่น
เล่นน้ำได้ก็
ซื้อมาเลี้ยงมาคัดมาเกา หาหญ้าหาหยังฉีดหว่านฉีดยาให้แล้วเหลี่ยมขึ้นมา เพิ่นมันรูปมันค้ำใครดอกผู้เพิ่นมันรูปมันค้ำพุ่นน่ะ
เพิ่นอยากให้หวงเจ้าเพิ่น คันเห็นน้อยใส่ตัวอื่นโอ้ยว่าบ่จับ
<laughs> ว่าแต่จับตัวนี้ตัวนี้ขึ้นแล้วบ่คือกันนี่กับตัวอยู่หั่นเด้ย
เออ
นี่น่าคือกันกันเกาตัวนึงตัวนึงแล้วมันต่ำโลด
นั่นแหละ
เรื่องหยังก็ฮักกันนั่นเนาะ เฮาก็พอได้หยอกนำ งัวอยู่หั่นล่ะงัวน้อยกันเลย
นี่แล้ว ผู้แม่บ้านเจ้าของงัวเพิ่นว่าสิขายได้จังได
อีหยังนี่อีดาติเด้
เนาะ ไอ้ดุกดิกดุกดิกดาไปแล้วอีดา
แม่นบ่ ลูกอีดาบ่
ไอ้ลูกหมายายติ๋ม เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆซอยแขนนี่ซื้อนมให้กินเบิดบ่น้อยๆ
<laughs> พอได้เป็นหมู่ เฮาหมู่เฝ้าให้ โอ้ส่วนแต่งัวเพิ่นนี่แหล้ว
เริ่มใหม่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ล่ะปล่อยเฮ็ดไป
เริ่ม
มือใหม่
ผู้ใดก็เริ่มจากศูนย์ใหม่ละมั้ง เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ผู้ใดก็ได้ มันลองผิดลองถูก
จังว่าคนบ่เคยเลี้ยงงัวซื้องัวมาเลี้ยงมันก็ให้โตพ่อเบิ่งอยู่ตัวเราว่าซั่นเนาะ
ลองผิดลองถูก ซื้อมาทีแรกเขาเจ้าก็หัวเราะเฮาก็ได้ผู้ใดก็ได้ โอ้ยเปียวงัวจี้มาจังได๋ว่าซั่น มีแต่โค้งเนาะ เฮาก็ว่ามาเบิ่งลักษณะมันแล้วมันต้องอ้วนว่ะ มันอึดหยามาล่ะพี่ไก่นี่
งัว
ไว้เอามาขุนเอา
ผู้เลี้ยงมาก่อนบ่ค่อยสนใจการ
แม่น
อาหารนั่นนะ
เทิงบักเห็บบัดนี่โอ้ยแต่ละตัวเทิงเอา มาขูดมาเกามาใส่ยาให้
ซื้อมานั่นตัวนั้น บักเห็บ กล้วยหมูตอนน้อยๆโอ้
แม่น
ยเฮาเก็บออกมาซั่น
เมื่อวานเฮาเอามื้อเฮามาคมหนึ่งกับบักเห็บ ยังว่าเฮามา อันจัดการให้โอ้เขาท่าตัวละยาเขาจะมาฉีดให้เทิงเอา ยาช็อกเอาหยังมาขูดเขาเจ้าก็
เอาปูนขาววานเอาปูนขาววานคอกน้ำดูๆ มันก็สิช่วยกัน
พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเขาเจ้าว่ายานั่นยานี่เขาก็ใส่ลงห้วย ใกล้สิเบิดแล้วด้วยนี่
มันก็ดีเด้อเนาะดีก็เฮาบ่ได้ป้องกัน
เพิ่นเลี้ยงง่วนเขาเจ้า
ดีก็เฮาบ่ได้ป้องกัน
คอยเป็นคอยไป เกษตรกรมือใหม่
ถ้ามีผู้หูเห็นดีๆก็
<laughs>
แนะนำในเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดแบบใดแบบใดก็แนะนำเลย
ผู้ใดมีความรู้เฮ็ดมาก่อนก็ได้ ทักทายมาบอกกันแหน่แชทมาบอกกันแหน่คอมเมนต์มาบอกกันแหน่
นี่มือใหม่ก็ อยากศึกษาอยู่
<laughs> ศึกษาคอยศึกษาคอยเรียนรู้ไป
จะขอคำชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญมาก่อนอยู่
อันนี้มีแต่ อันเกษตรมือใหม่ อยากเฮ็ดเกษตรนำบ้านนำเมืองเพิ่นแต่ว่าบ่เคยจักเทื่อเฮ็ดไป ลองผิดลองถูก แต่ว่าคันลองผิดลองถูกส่ำนี้ก็เอาละ เลี้ยงงัวซื้องัวกระดูกงัวโครงมาเขาเจ้าก็หัวเราะ
มีคนมาถามมาเด้อ50ปล่อยบ่เขาสั่น
โอ้ยเบิ่งหุ่นมันก็เขาเจ้าก็สนใจแล้ว
ก็เลยว่าบ่ปล่อยดอก50นี่ รุด50ก็สิปล่อย <laughs> ช่วงนั้นมันเฮาก็ท้องได้2 เดือน
จักเดือนแล้วก็มัน
ตัวนี้ได้6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว
6เดือน 7 เดือนแล้ว
7
เดือนปลายเดือนกุมภานี่ก็แม่นแล้ว
อยู่กับคนเลี้ยงมันได้อยู่กับคนเลี้ยง
6 เดือนกว่า6 เดือนกว่า 6 เดือนกว่า7 เดือนนี่แหละ
แนวบ่ใส่ใจบ่ดูแลอันดับแรกต้องใส่ใจละก่อน
แต่กินยานี่ บ่มีเรียกเพิ่น
ก่อนสิใส่ยาใส่หยังก็ต้องใส่ใจล่ะเขาเห็นตัวไปเอาหญ้าอยู่โอ้ยหมอนี่คือ ขุนคักแท้ว่ะ
ปล่อยลงไปทงนี่หญ้าแจ้งแห้งนี่กัดตั้งแต่ปลายไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาฮอดดินน้ำเลย
แสดงมันกินหญ้าดีอยู่
กินหญ้าบ่หิปล่อยไปข้าวเดียวเต็มเพิ่นน่ะ
งัวเพิ่นกินแล้วขายหลายปานใดก่อ
ไอ้คู่นั่น24ว่าซั่นน่ะ คู่ลูกมันน่ะ
มันจักโตลูกมัน
ลูกสอง ลูกนี้
ขายผู้ใดผู้ใดเอาบ้านใดมาเอา
บักวิไลพาบันโพมาเอา บัดนี้ตัวแม่มันบักร้อยเลยเอาไว้ บ่รู้ว่าเพิ่นให้กันเท่าไหร่เพิ่นนี่พอกับลูก
โอ้ผู้นี้แดงจนแสบตาวะ
โอ้ยออกมาที่แรกดำเปื่อๆแต่พอมันอยากออกดำ
แดงจนแสบตาเลยนี่งัว <laughs> มันแท้ยามแดดๆนี่ไปเบิ่งนี่โว้ย
สีบ่ตกเลยเนาะ
เล็บก็งามดีล่ะเฮ้ย
สีบ่ตก ถ้ามันเล็บม่นเนี่ยโอ้โกเลยนี่เล็บบ่ม่นมา เล็บแหลม
ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
แต่เพิ่นนั่นเอามาที่แรกเล็บแหลมเนี่ย นี่
นี่มาเล็บ
มาย่างบัดย่างไปย่างมามันแต่งเล็บเจ้าของเอง
เล็บมุ่นดีเลยเนาะ
หวนเข้าบัดนี้ม่นแล้วเล็บ
เล็บ
ตัวนี้
นมซีบ่ล่ะหมอ
ฮะ
นมซีบ่
นมซีอยู่
บ่ นมหยังก็ เลี้ยงลูกใหญ่เก่าหรอว่ากันตัวมันสิค้ำสิคูณอยู่กับเฮา ฝุ่นขายจังไดล่ะเอาไปจักสอบจักนั่นแล้วนี่
คุณมีแต่ ไอ้พี่น้องมายามก็เอาไปทีละ2 ถุง 3 ถุง้
โอ เพิ่นกักตุนปุ๋ยได้หลายตัวนี่แหม
ปีกายนี่ก็ใส่หน้าได้ห่วยบ่เป็น
หัวน่ะ
ใส่เป็นไห้กระสอบก็สิว่าหลายสอบอยู่บ่50 60 สอบ
มีปุ๋ยธรรมชาติ
บัดนี้เลยเอาแบบนี้เลย
เลี้ยงงัวก็กินขี้งัวละเฮา เขาเลี้ยงช้างเขายังกินขี้ช้างเขาเลี้ยงงัวก็กินขี้งัวละ
มันต้นทุนเคมีมันแพง
เฮาเอาไปใส่หน้าเฮานี่ละใส่ต้นไม้
ปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วมัน1,000 กว่าบาท
ขี้งัวนี่ เขาไปเฮ็ดได้ พวกเพาะเห็ด เห็ดเฟี้ยงเห็นว่าบักเต่าโทรไปเอานำเฮาอยู่เรื่อย ช่วงมันฝนเขาหาบ่ได้พวกได้ก็เปียก
โอ้หน้าฝนมันหันมันเปียกอีหลี
ขี้งัวสุดยอดแล้วนี่
วางฝนมันหันเอาไว้บ่ได้เลย ขี่มาเศร้าตักออกเลย
โอ้คอกก็ เพิ่นก็โออาดีอยู่เว้ย
นี่มัน
หม่องเก็บปุ๋ยเก็บฝุ่นเพิ่นก็มี
แห้งบัดนี้มันก็เลยเอาให้มันนอนได้ พี่น้องมาบัดนี้ก็ตักเอาทีละสองสามสอบเอาไปใส่ปาล์มใส่ ข้าวมันแห้ง
อาหารที่ก็เหมาะอีดอกหมอเอาไฟลงบัดนี้ไฟก็มาฮอดแล้ว
ไฟก็มาฮอดแล้ว ลูกสาวให้เงินมาว่าสิเอาไฟเขาเขาบอกเอาไฟเขาเด้อว่าซั่นว่าพอได้เปิดพัดลมหน้าฮ้อน บัดนี้บ่รู้ว่ามันสิไปยืดยาวส่ำใดเกษตรก็เลยบ่ทันกล้าเอาเขา บวกลบคูณหารสายไฟอยู่นี่มานี่ก็สิเบิดประมาณ300
บ่หลายดอก
300 เมตร ไปกลับ
ห้อง400มันตัวไปกับ
ไปกลับก็สิ300 เมตร ก็สิม้วนใหญ่ม้วนใหญ่ม้วนหนึงเนาะ
นี่ห้าตัวติ
ห้าตัว
มันสิออกอีกสอง
ออกสามหมดแล้ว
สามโอ้
มีไว้ทั้งสามหมดเลย
เป็นแปดพุ่นตัวนี่
ท้องทั้งสามแล้ว
ปีสิมานี่เป็นแปดพุ่นตัวนี่ เข้าท่าเข้าท่า ตัวปลูกอีหยังแน่เนี่ยซุ่มผักอ่างนางหญ้านี่
บ่เฮ็ดหยังปีนี่
อ๋อ
ถั่วผักก็บ่เฮ็ดหยังเลย
ถั่วยากนำงัวบ่ได้ปลูกฮอดถั่ว
ยากนำน้ำพร้อม เพราะว่ามันบ่ได้เจาะโซลาร์เซลล์
ตัวพันธุ์เจาะน้ำติเขาว่ามันเจาะน้ำแล้ว เพิ่นนี่นะเป็นตาสร้างหลาย ปัญญาฟาร์ม
พอได้เสริม
ปัญญางัวงาม
พอได้เสริมหน้าเสริมตาเพิ่น
เออ เขามาเห็นอีแม่นี่กับแม่นี่ก็สุดยอดแล้วนี่
คันแม่นั่นออกไปนี่บกบาทเลย
โอ้เบิกบกแล้ว ให้มันช่วงราคางัวแลนมัน2-3 ปีขึ้นหลังนี่200,000นี่ บ่ว่ากันเลยแล้วหันหลังใส่
แม่นี่ว่า60สบายเลยเด้
โอ้พูดแล้วเนาะ
ของปออนซื้อมา96เนาะแม่เดียว นี่50ยังบ่อยู่กล้าซื้อ
โอ้งามสมซาสมลือเขาเจ้าว่า งัวตู้ย่านะว่าสมเลาะหาหญ้าให้กินกระดกกระเดียอยู่หั่น ไปเบิ่งกันนะว่าผ่านมา
บ่ค่อยปล่อย
แวะเบิ่งงัวหมอนี่ก็น่าสนุก บ่ได้ค่อยได้พ้อหน้าพ้อตากันพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างยากต่างคนต่างอยู่
โดนๆยังได้
ก็เลยได้แวะมาเล่นนำเพิ่นเบิ่งงัวเพิ่นละโธ่ สี่ห้าตัวอยู่แต่ว่าแน่นมือเลิกว่าคุณภาพ ขนเหลี่ยมยุบๆอันนั้นงัวสมบูรณ์นี่งัวสมบูรณ์ สมเกษตรมือใหม่ดอกเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
เพิ่นนี่ลำตาก็ไปอยู่เด้เนาะ ไปกินแล้วข้าวเดียวไปนอนเพิ่นนี่บ่ได้หัวซาผู้ใด
เอาสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมรับ เบิ่งคลิปของลุงอ้วน
แนะนำในเด้อพี่น้อง
ครับ
สำหรับ
เบิ่งแล้วก็
มือใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงอ้วนนำเด้อเพื่อเป็น
แนะนำมาทั้ง
กำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิป ต่อๆไปครับพ่อแม่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ จบเพียงแค่นี้ละ